ตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะครับ รถวิ่งจากโคราชมาขอนแก่นใช้เวลา สามสี่ ชั่วโมงแล้วเนี่ย กำลังจะไปโรงแรมปั้นหยานะครับ บอกว่าอยู่ใกล้ๆตรงนี้แหละ ใกล้บขสสุดแล้ว พรุ่งนี้เช้าต้องตื่นแต่เช้าเพื่อไปซื้อตั๋วเพื่อไป ปักเซนะครับ ไหนโรงแรมวะ โอ้ย โรงแรมจ๋า อยู่ไหนเอ่ย อย่าบอกนะว่าป้ายนู้นอะเป็นไปได้วะ โหไกลเหมือนกันเว้ย ครึ่ง โห นู่นบขสอยู่นู่นน่าจะครึ่งกิโลได้มั้ง สวัสดีครับ พอดีมาถึงแล้วครับ รออยู่หน้าทางเข้าครับ สองแปดใช่ไหมครับ สองแปด อาทิชา ผมโอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ชั้นสองนะคะ
ครับ
พรุ่งนี้คุณแชร์ตรงนี้นะคะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ ครับ อื้อหือ ห้องพัดลมก็พัดลมแบบจริงๆนะครับ แต่เออ ช่างแม่งก่อนวะ มันอยู่ใกล้บขส.กว่าจะเดินทางมาถึงก็ล่อไปตีหนึ่งตีสองแล้วนะครับ ผมก็น้ำไม่อาบ ก็วางของเสร็จก็นอนเลยนะครับ ก็หวังว่า พรุ่งนี้เช้าจะไม่เลท หลังจากตื่นนอนเราก็บึ่งมาที่สถานีขนส่งอุบลนะครับ เพื่อมาซื้อตั๋วให้ทันรถรอบแรกนะครับ ก็คือ เก้าโมงเช้า ตั๋วก็ราคา สองร้อย บาทตลอดสายนะครับ เมื่อเรา ปั๊ม พาสปอร์ตแล้วก็ชำระ ค่าเหยียบแผ่นดินอะไรเสร็จเราก็จะ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีฝั่งประเทศลาวเลยครับผม ต่อจากนี้ก็อาจจะไม่มี วิดีโอเพราะว่าผมจะไม่ถ่ายในจุดเสี่ยงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ
แลกเงินบ่ค่ะที่เน็ตบ่ ไอ้ที่นี้ลาวบ่ค่ะ
อันนี้คืออาหาร local เหรอ
บ่จื้อมัน เดซิมิดลาวไปใส่เด้อซิมอินเทอร์เน็ตลาว ร้อยเดียว
คันว่าอยากเพิ่นไปก่อนทางมวยใจโดดคันว่าสิบ่ได้
แจกตังลาวไปใส่บ่ แต่ยังจีบ
รักหาบ่ทันได้เฮ็ดจังได๋กูลงมันจะ
เบิ่ง
ยังคือเก่ากูบ่อยากพูดว่าใส่ได้ลูกบ่ใส่ได้
ใจด้วยนะ
แก้ใส่ บ่บ่ทันได้แก้หาแก้ แต่ลูกค้ากันไหนมารักเก่ารักเฮ็ด เออลูกค้าก็ได้มากับรักเก่ารักเฮ็ด
อืม
ว่ารักหามันก็บ่เปิดจะถือกูเลย คันผู้ใดบ่มักก็บ่เอาไป คันเอาไปใส่น้ำกันมันนี่เลยกูบ่มัก
คันไหนวะเนี่ย
คันบ่คันหมู่คนร่วมกันที่กันถามอยู่สองคนแล้วตัวละสอง อันนี้เขามาทักเขาบ่เชื่อเฮานะ คันหมู่ร่วมกันเขาถาม โอ้ อันนี้เขาหอมเลยค่ะเขาผู้ละคน โอ้ น้ำกัน
คันไหนอะคันนี้ใช่ไหม เห็นมันยืนมันจอดอยู่ข้างกัน
ได้เราก็บ่อยากดำเนาะ ถ้าอยากด
แล้วไม่เขียนไม่บอกด้วยนะว่ารถหมายเลขอะไร แหมเสียดาย
มาซื้อข้าวปุ้นซอยแหน่
ไม่มีเวลากินนะถ้ามีเวลากิน
แน่นี่
ฟังออก
ฮะ
ฟังออก
บอกบ่เป็น
ลองก่อนเขาบอกว่าลองถ้าลองพูดใจมันจะซื้อ
ก็บอกให้ที่ละว่าจะ
อืม
ซื้อซอยแม่แหน่นี่ นี่แซ่บๆเลยเหรอ
น้ำยาหยัง
น้ำยาปลา
ปลา ปลาอ๋อ ปลากะทิมันบ่
อ่าแม่นใส่กะทิอยู่บ้านลาวนั่นเอิ้นว่าน้ำยาปลา
อืม
แกงปลา
บอกให้อะไร
เว้าบ่เป็นดอก เอาบ่เป็นดอกร้านถ้ามันมาแต่ไทยมันให้เอา มันใหญ่มันให้นี่
ยิ้มมาบ่ย่าย
เราไม่รู้เรื่องมันนะ ยายเราไม่รู้เรื่องก็ดูบ่จักดอก
จะกินนะคนถามบ้านมาบาทคนตรงกินแล้วก็ปุ่นเขาหาใคร ไม่บอกวุ่นนั่นเลย
อืม โอ้ยคนบ่ได้ไปไหน อืมไปเบิ่งสิ เขาสิมาเออจะปวด คันว่าว่าเขาสิไปเขาบ่ทันมาฮอดมาเออเขาบ่ทันลงมาเถอะ แต่ก็มาซื้อซอยแม่นี่เป็นหยัง
ก็ได้จบลงแล้วนะครับสำหรับการเดินทางไปลาวเวียดนามของนักเดินทางหัวกรวย อี พี ที่หนึ่ง หากถูกใจก็อย่าลืมรอติดตามชมใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ